โครงงานเรื่องผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงทัศนกมล กิติพิเชษวงศ์ค่ะ วันนี้กลุ่มของกลุ่มออนไซต์ จะมานำเสนอเรื่องโครงงาน ผ้ามัดย้อมค่ะ
เริ่มต้นโครงงาน เด็กๆได้ไปสำรวจรอบๆบริเวณโรงเรียน เห็นดอกไม้และต้นไม้ที่กำลังออกดอกสวยงาม เด็กได้เกิดความสนใจเพื่อจะนำมาเลือกหัวข้อโครงงานในการเรียนรู้ร่วมกัน
ระยะที่หนึ่งเรามาสำรวจ หัวข้อโครงงานครับ
ระยะที่หนึ่ง เด็กร่วมกันเลือกหัวข้อโครงงาน ด้วยการโหวตเสียง เรื่องที่ต้องการเรียนรู้ สีจากธรรมชาติ
ธรรมชาติได้จากอะไร จากธรรมชาติต่างต่างจากสีสังเคราะห์ยังไงครับ
สีจากดอกไม้เปลี่ยนสีได้อย่างไร
มัดย้อมทำอย่างไรครับ
ระยะที่สอง พัฒนาโครงงาน เด็กๆได้ไปสืบค้นหาความรู้ สีจากธรรมชาติ เล่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับสีธรรมชาติ
สีเหลืองจากขมิ้นครับ สีเหลืองจากดอกดาวเรืองครับ สีแดงจากแตงโมครับ สีม่วงจากดอกอัญชันครับ
สีธรรมชาติและสีสังเคราะห์ที่ใช้ในการทำอาหาร เช่น สีเขียวจากใบเตย สีม่วงจากดอกอัญชัน สีผสมอาหารทำให้สีสดใสและทำให้น่ารับประทาน
จากดอกอัญชันครับ ธรรมชาติครับ สีใบเตยครับ สีผสมอาหารค่ะ
เด็กสังเกตสีที่ผสมอาหารทำให้สีสดใสสวยงาม น่ารับประทาน เมื่อนำมาละลายน้ำ สีจะละลายในน้ำได้ชัดเจน สีธรรมชาติเปลี่ยนสีได้หรือไม่ สู่การทดลองอินดิเคเตอร์ อุปกรณ์ ดอกอัญชัน ดอกกะหล่ำปลีสีม่วง กรดมะนาว น้ำร้อน น้ำเย็น
เรามาทดลอง indicator ครับ เราจะมาทำการทดลอง indicator จากดอกอัญชัน แล้ว ดอกกระหล่ำสีม่วงครับ
น้ำร้อนจะออกสีได้เร็วกว่าน้ำเย็น
หยดน้ำมะนาวลงในแก้วดอกอัญชันและดอกกะหล่ำปลี
สรุปผลการทดลอง น้ำอัญชันถ้าใส่ น้ำมะนาวลงไปจะกลายเป็นสีชมพูครับ
สีม่วงดอกอัญชันและสีกะหล่ำปลีจะเปลี่ยนสีเมื่อหยดกรดมะนาวลงไปจะทำปฏิกิริยาจากสีม่วงเป็นสีชมพู
มัดย้อมทำอย่างไรครับ เหลืองจากขมิ้นครับ
เด็กๆเลือกที่จะทำผ้ามัดย้อมด้วยสีเหลืองจากขมิ้นเป็นสีที่สดใสสวยงามด้วยการเลือกผ้ามาสองชนิดเพื่อเปรียบเทียบว่าผ้าชนิดไหนติดสีได้มากกว่ากันด้วยการใช้ผ้ามัสลินสีขาวและผ้าดิบสีขาว ลักษณะผ้ามัสลินเนื้อผ้าจะนิ่มเส้นใยจะเล็ก ลักษณะของผ้าดิบเนื้อผ้าจะแข็งเส้นด้ายใหญ่
ผ้าผ้าชนิดไหนจะติดสีได้มากกว่ากันครับ
เด็กร่วมกันตั้งสมมุติฐานผ้ามัสลินเนื้อผ้านิ่มจะติดสีได้มากกว่าผ้าดิบ ตัวแปรต้นผ้ามัสลินผ้าดิบ ตัวแปรตามสีเหลืองของขมิ้น ตัวควบคุมน้ำสีเหลืองจากขมิ้น ขั้นตอนการทำผ้ามัดย้อม หนึ่ง ใช้ยางเส้นมัดจนผ้าแน่น สอง นำผ้าที่เตรียมไว้ไปใส่ในน้ำขมิ้นที่ต้มไว้แช่น้ำทิ้งไว้ สามสิบ นาที สาม นำผ้าไปล้างด้วยน้ำจนน้ำใส แล้วนำไปผึ่งแดด
งานผ้ามัดย้อม สีเหลืองจากขมิ้น ผ้ามัสลินติดกว่าผ้าดิบค่ะ ผ้าดิบครับ
ระยะที่สาม รวบรวมสรุปโครงงาน ผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ ใช้สีเหลืองจากขมิ้น ผ้ามัสลินจะติดสีได้ดีกว่าผ้าดิบ ซึ่งเป็นไปตามที่เด็กๆตั้งสมมติฐานไว้ เพราะผ้าที่มีเนื้อนิ่มจะติดสีได้ดีกว่าผ้าที่แข็ง การประเมินกิจกรรมแบบพหุปัญญา ทักษะทางภาษา เด็กเล่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับสีธรรมชาติ เด็กสนทนาพูดคุยแสดงความคิดเห็นได้ ตั้งคำถามจากเรื่องราวต่างๆได้ ทักษะทางคณิตศาสตร์ นับจำนวนอุปกรณ์ เปรียบเทียบชนิดของผ้า ลำดับขั้นตอนการทำผ้ามัดย้อม ระยะเวลาในการแช่ผ้า ทักษะทางสังคม การรู้จักแบ่งปัน การทำงานร่วมกับผู้อื่น การรู้จักรอคอย ทักษะทางวิทยาศาสตร์ การเปรียบเทียบ การสังเกต การทดลอง การคาดคะเน การสัมผัส ขอบคุณค่ะ